ค่ะในปีนี้นะคะเรียกว่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยเทศบาลนาสารนะคะเรียกว่าจัดงานยิ่งใหญ่ประจำปีนะคะงานเงาะโรงเรียนนาสารนะคะหวานกรอบล่อนอร่อย แล้วก็เป็นสินค้า GI ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะพบกันในวันที่ 9 ถึง 20 สิงหาคม 2565 ณ ริมคลองฉวางอำเภอบ้านนาสาร จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ในกิจกรรมจะพบกับ ไม่ว่าจะเป็นประกวดผลิตภัณฑ์จากเงาะพันธุ์ต่างๆนะคะถึงเงาะโรงเรียนบ้านนาสารเองนะคะที่มีชื่อเสียง นอกจากนั้นก็จะมีเรียกว่าการทำ อาหารจากเงาะนะคะ ไม่มีที่ไหนนะคะว่าเงาะเนี่ยเป็นแปรรูปได้อะไรบ้างนะคะและนอกจากนั้นก็มีเรียกว่าไม่พลาดในเรื่องของนางงามนะคะทุกกิจกรรมจะต้องมีเรียกว่าการประกวดนางงามเงาะนะคะแล้วก็มีการกิจกรรม ทัวร์สวนผลไม้นะคะในราคา ถูกๆนะคะปีนี้ถือว่า เป็นเรียกว่า demand supply นะคะถึงแม้ว่าเรามีผลผลิตน้อย แต่เราก็ยังมีการจัดงานเงาะเป็นประจำทุกปีนะคะแล้วก็มีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายนะคะ อย่าลืมนะคะอย่าพลาดนะคะร่วมงานเทศกาลงานเงาะโรงเรียนนาสาร 9-20 สิงหาคม 2565 ณ ริมคลองฉวางอำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ